ว่าอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะคะซึ่งจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนในเมืองและมันขยายประเด็นออกไปถึงสิ่งที่เราจะต้องติดตามและตรวจสอบนั่นก็คือเหตุการณ์ที่มีรถบรรทุกไปตกหลุมกลางถนนที่สุขุมวิท
อา อืม 64/1 ช่วง BTS ปุณณวิถี
เหตุการณ์เรารายงานไปตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะว่าเกิดตั้งแต่ช่วงเที่ยงโอ้โหกว่าจะเอารถขึ้นมาได้เนี่ย
ครับ อืม
ก็ปาไปช่วงค่ำ6 โมงแล้วนะคะ
ใช่ แต่เอาขึ้นมาแล้วเนี่ยกว่าที่จะซ่อมแซมอะไรต่างๆจนกระทั่งเปิดให้สามารถรถวิ่งผ่านได้เนี่ยเกือบเที่ยงคืนนะอืม
ใช่ค่ะทีนี้ประเด็นที่ตามมาก็คือตกลงแล้วสาเหตุที่ทำให้สภาพเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อวานนี้เนี่ย
อา
มันมาจากอะไร
รถบรรทุกน้ำหนักเกินไหมหรือว่าการก่อสร้างแผ่นปูนที่มาปิดทับตรงบ่อพักสายไฟตรงเนี้ยมันไม่ได้มาตรฐานหรือทั้งสองอย่างประกอบกัน
หรือมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าเพราะว่านี่ค่ะ
เออ นี่ๆๆๆ
อันนี้คือสิ่งที่มีคนไปสังเกตเห็นสติกเกอร์ที่แปะอยู่หน้ารถเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
ก็มีการตั้งคำถามกลับมาอีกว่าเอ๊ะมีเรื่องของส่วยสติกเกอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
อืม เมื่อวานนี้เนี่ยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรใช่ไหมฮะสสของพรรคก้าวไกลซึ่งก็เป็นคนที่เปิดประเด็นเรื่องส่วยสติกเกอร์ต้นตำรับตำนานมาตั้งแต่ 3-4 เดือนก่อนก็ไปลงพื้นที่ด้วยแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะตรงเนี้ยมันใช่หรือเปล่าทีนี้วันนี้มีคนไปถามประธานสมาพันธ์รถบรรทุกขนส่งประธานสมาพันธ์เนี่ยยืนยันว่าใช่แน่ๆโอ้นะ
แล้วหนึ่งในเอาเป็นว่าสาเหตุมันจะเป็นประเด็นหลักหรือเปล่าเนี่ยยังไม่มีใครสามารถชี้ชัดได้ 100% นะคะแต่ที่แน่ๆวันนี้นักข่าวเจอนี่ค่ะบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหนึ่งในประเด็นที่บิ๊กโจ๊กบอกว่ามันไม่น่าจะผิดไปจากนี้หรอก
อืม ครับ
บรรทุกน้ำหนักเกิน
ดูด้วยตาเนี่ยยังไงเกินแน่คือกฎหมายกำหนดไว้25ตันแต่ปรากฏว่าดูด้วยตาเนี่ยยังไงก็เกิน
ใช่ ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เกินมันไม่น่าจะเป็นขนาดนี้อันนี้คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กบอกแล้วก็ลงไปดูสำนวนด้วยตัวเองด้วย
อืม ใช่ครับ อา
มีการกำชับกำชาอีกหลายอย่างนะคะเพราะว่าคือถ้าพูดถึงปัญหาการจราจรติดขัดอย่างในกรุงเทพเนี่ยรถบรรทุกเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักเกิน
ครับ
1วิ่งในช่วงเวลาที่ไม่ได้รับอนุญาต
เออนี่
อย่างเงี้ยต้องเข้าไปแก้ไขนะคะทีนี้ย้อนไปเท้าความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันก่อนนิดนึงนะคะเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์พร้อมด้วยรองผู้ว่าวิษณุทรัพย์สมพงศ์ก็ลงพื้นที่ไปดูนะคะแล้วก็มีการสั่งให้เร่งเคลื่อนย้ายรถเนี่ยออกจากพื้นที่ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่เมื่อวานประเด็นที่ตั้งไว้จากทางกทมเนี่ย2ประเด็นหลักๆคือบรรทุกน้ำหนักเกินหรือเปล่าหรือการก่อสร้างตรงนี้เนี่ยมันได้มาตรฐานไหม
อืม ครับ
อันนี้คือ2ประเด็นหลักที่ค้างกันเอาไว้นะคะทีนี้มาดูเรื่องของการเคลื่อนย้ายรถบรรทุกเนี่ยเรารายงานไปตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วตอนแรกกรุงเทพมหานครบอกว่าเดี๋ยวเขาเอารถเครนเนี่ยมายกรถออกเอง
ครับ
แต่ว่าทางเจ้าของรถบรรทุกเสนอตัวขอทำเองเพราะเกรงว่ารถจะได้รับความเสียหายสิ่งที่ทางเจ้าของรถเอามาทำก็คือเอารถแบ็คโฮเนี่ยมาตักดินที่อยู่บนรถบรรทุกคันนั้นเนี่ยออกไปแล้วบอกว่าจะใส่ไปในรถอีกคันหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วจะใช้รถเครนเนี่ยยกรถขึ้นมาแล้วก็สามารถกู้มาได้สำเร็จเพียงแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่มันตามมาแล้วก็ทำให้หลายๆคนตั้งข้อสงสัยออกมาเพิ่มเติมก็คือการถ่ายดินจากรถบรรทุกคันที่เกิดเหตุ
ครับ
ไปใส่รถบรรทุกอีกคันแล้วมีการเอาไปเทไว้ที่ไซต์ก่อสร้างเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงต้องทำแบบนั้น
คือคนก็บอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ตอนชั่งมันจะเท่าเดิมไหมอ่ะ
มันต้องชั่งก่อนไหม
มันต้องชั่งก่อนที่จะย้ายไหมนะแล้วก็เห็นบอกว่ามีการเอารถเนี่ยย้ายไปทิ้งไว้เนี่ยถึง2รอบ
ค่ะ
นะแล้วก็อย่างสสในพื้นที่เนี่ยคุณปิยรัตน์จงเทพเนี่ยก็เลยตามไปดูที่ไซต์ก่อสร้างที่มันก็มีคำถามเกิดขึ้นอีกว่าแล้วเดี๋ยวข้ามวันวันนี้ค่อยมาชั่งเนี่ยน้ำหนักดินจะยังเท่าเดิมไหมเพราะอย่าลืมว่าน้ำเนื้อมันก็ระเหย
เพราะว่าดิน ใช่ดินที่เขาเห็นกันตั้งแต่ตอนที่อยู่ในรถเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างแฉะ
ครับ
นั่นแปลว่าน้ำหนักมันต้องเยอะขึ้น
นั่นน่ะสิฮะ
ทีนี้พอถ่ายลงไปแล้วเนี่ย แน่นอนน้ำหนักมันจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องของดินที่ถ่ายออกไปแล้วก็ตั้งข้อสังเกตกันว่า น้ำหนักเกินด้วยหรือเปล่า
อืม ครับ
ถึงต้องทำแบบนี้นะคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เขาตามกันก็คือเรื่องสติกเกอร์ที่แปะอยู่หน้ารถใช่หรือไม่ใช่ยังไม่มีใครยืนยันนะคะเพียงแต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะว่ามันจะไป
อ่า ใช่ครับ อืม
มีเรื่องของส่วยสติกเกอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
เออ
นะคะ
ทีนี้พอเช้าวันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าชัชชาตินะให้สัมภาษณ์แล้วเปิดภาพมาให้ผู้สื่อข่าวดูคุณผู้ชมปรากฏว่าภาพที่ท่านชัชชาติเปิดเนี่ยเป็นรถหน้าตาและทะเบียนเหมือนกับคันเมื่อวานนี้เลย แต่ว่าคนละเหตุการณ์นะอันเนี้ยเป็นข้อมูลจากงานวิจัยการชั่งน้ำหนักรถของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งพบรถคันนี้คุณผู้ชมดูทะเบียนก็ตรงหน้าตาก็เหมือนต่างกันแค่ป้ายข้างบนน่ะเขียนคนละคำของเมื่อวานนี้เขียนว่าเสี่ยบิ๊กแต่ในภาพนี้เขียนว่าเสี่ยอั่งเปา ปรากฏว่ารถคันเดียวกันเนี้ยเมื่อ 12 กรกฎาคมบรรทุกน้ำหนักก็เกินฮะ 61.4 ตันตามกฎหมายคือไม่ให้เกิน 25 ตัน คุณเกินไปถึง 2 เท่ากว่าเกือบจะ 2 เท่าครึ่งนะแต่ของเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ชั่งไงก็เลยยังไม่ได้ยืนยันน้ำหนักแต่เมื่อวานบิ๊กโจ๊กเอ่ยใครเอ่ยทุกคนดูก็พูดว่าดูด้วยตาแล้วมันเกินแน่เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบน้ำหนักที่แท้จริงก่อนแต่ทีนี้ในอนาคตเนี่ยผู้ว่าบอกว่าจะต้องไปติดตั้งเครื่องตรวจจับน้ำหนักที่ใต้สะพานด้วยนะคาดว่าจะติดตั้งได้ภายในปีนี้แหละแล้วก็ต้องขยายเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ขณะเดียวกันตอนนี้สั่งการไปทุกสำนักงานเขตเลยให้ไปสำรวจไซต์ก่อสร้างในกทมหน่อยมีตั้ง300กว่าแห่งเพื่อไปสุ่มตรวจรถบรรทุกน้ำหนักอย่างคันนี้ก็คือขนดินมาเพื่อจะมาที่ไซต์ก่อสร้างตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดารถบรรทุกทั้งหลายที่ขนดินขนอะไรมาตรงไซต์ก่อสร้างเนี่ยต้องไปสุ่มตรวจสังเกตด้วยตาเปล่าถ้าประเมินด้วยตาเปล่าแล้วเฮ้ยมันน่าจะเกินคราวนี้เอาเครื่องชั่งมาวัดเลยนะครับถ้าพบจะใช้วิธีตักเตือนก่อนแล้วก็จะหนักขึ้นไปจนถึงขั้นระงับใบอนุญาตก่อสร้างชั่วคราวลองฟังเสียงผู้ว่าดูครับ
อันนี้เป็นข้อมูลทางวิชาการ ที่อาจารย์ส่งมาให้เมื่อคืนว่ามีข้อมูล แล้วตอนนี้มันไล่ได้เลยว่ามีรถที่ผ่านสะพานนี้กี่คันนี้เราติดในสะพานแต่ไม่บอกสะพานไหนนะ เราก็จะมีอย่างเงี้ยติดตั้งเพราะจริงแล้วกทมทำอะไรทำเราเริ่มทำแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันต้องให้รอบคอบและให้สามารถเป็นหลักฐานชั้นศาลได้ เมื่อเช้าก็ได้สั่งการไปว่า ในเบื้องต้นเนี่ยก็ให้สำรวจไซต์ทั้งหมดก่อสร้างตอนนี้มีทั้งหมด317แห่งที่เป็นไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่ แล้วก็มีไซต์ของ หน่วยงานราชการเช่นรฟม.การไฟฟ้านครหลวง ก็ให้ไปดูโดยเฉพาะงานที่มีการขุดดิน เพราะดินเนี่ยคือตัวหนักที่สุดนะดินที่เปียกดินเหนียวที่ตักขึ้นมาเนี่ยแล้วพอใส่กระบะมันก็จะค่อนข้างหนัก ก็ให้ขั้นต้นเนี่ยให้ลงแล้วก็ ดูไซต์ที่มีความเสี่ยงหัวใจเราไม่ได้โฟกัสอยู่ที่คันนี้นะ หัวใจเราคือโฟกัสว่าภาพรวมอนาคตเรื่องความปลอดภัยมากกว่าเพราะจริงแล้วไอ้เรื่องคันนี้ผิดไม่ผิดเนี่ยคงเป็นเรื่องโอเคที่ต้องดำเนินการ แต่หัวใจเราคือว่าทำไงให้ความปลอดภัยอยู่ในภาพรวมทำไงให้ระบบพวกนี้มันสามารถเอาไปใช้จากงานวิชาการเอาไปใช้เป็นของจริงได้
ส่วนประเด็นเรื่องส่วยสติกเกอร์นะคะ เรื่องนี้เนี่ยทางผู้ว่าชัชชาติบอกว่าต้องขอความร่วมมือตำรวจในการตรวจจับอย่างจริงจัง แต่ก็ยืนยันนะคะว่าสำนักงานเขตไม่เกี่ยวข้องอย่างแน่นอน เพราะว่าเขตก็จะดูเฉพาะเรื่องความสะอาด และเชื่อว่าถ้าหากหลายฝ่ายร่วมกันทำงานปัญหาเรียกรับส่วยก็จะลดลงค่ะสำหรับจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้อยู่บริเวณใต้พื้นถนนเป็นบ่ออุโมงค์ขนาดใหญ่ที่กำลังก่อสร้างสำหรับโครงการสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงดินของการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งจุดนั้นเนี่ยมีการนำแผ่นคอนกรีตไปปิดทับปากบ่อเอาไว้ให้เป็นพื้นถนนนะคะ แล้วก็บ่ออุโมงค์ในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้เนี่ยทั่วกรุงเทพประมาณ 700 บ่อได้ เฉพาะสุขุมวิทมี 27 บ่อด้วยกันนะคะ
อืม
ทีนี้ไปฟังจากทางบิ๊กโจ๊กกันหน่อยนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ วันนี้ท่านลงพื้นที่ไปตรวจสำนวนเองเลยนะคะ บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ชัดเจนแหละว่าน่าจะบรรทุกน้ำหนักเกิน
ครับ
ส่วนกรณีที่ผู้ประกอบการมาตักดินออกไปแล้วกลับไปเทที่ไซต์งานโดยที่ยังไม่ได้ชั่งเนี่ยประเด็นนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็ต้องไปดูว่าที่ทำแบบนั้นเนี่ยเพราะรู้อยู่แล้วว่าบรรทุกน้ำหนักเกินหรือเปล่า
อืม
แล้วรู้เห็นเป็นใจจะมาตักออกหรือเปล่า
อืม
ถ้ารู้ก็มีความผิดอยู่ด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็จะต้องดำเนินการไปตามกฎหมายค่ะ
อย่างเคสนี้ตรวจสอบแล้วเกินไหมคะ
อันนี้เกินอยู่แล้ว
เกินอยู่แล้วดำเนินคดียังไง
ดำเนินคดีเนี่ยผมถึงมาดูสำนวนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในคดีนะครับ คืออันดับแรกก็คือ เรื่องบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าอัตราที่หมายกำหนดอย่างรถเนี่ยเป็นรถ10 ล้อนะครับ10 ล้อน่าจะมี3เพลามึงนะครับอันนี้น้ำหนักก็ต้องไม่เกิน25 ตันนะ น้ำหนักมันเกินอยู่แล้วนะครับมันไม่เกินมันไม่มีขนาดนี้หรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดำเนินคดีอันดับแรกเนี่ยที่ดำเนินคดีก็คือ1คนขับรถอันนี้แน่นอนนะแต่มาไล่ย้อนไปว่าเจ้าของรถเป็นใคร นะรู้เห็นเป็นใจหรือไม่ก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าของรถด้วยถ้ารู้เห็นเป็นใจถ้าคุณมาช่วยตักดินมาอะไรเนี่ยก็เป็นคุณรู้อยู่แล้วว่าน้ำหนักเกินคุณถึงเอาตักดินออกไปอันนี้ก็มีส่วนร่วมในการกระทำผิดก็คือรู้เห็นเป็นใจ นะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาไล่ต่อนะครับ
อย่างเจ้าหน้าที่ที่เปิดพื้นที่ให้รถตักดินเนี่ยเอากลับไปเทที่ไซต์งานเดิมเนี่ยจะมีความผิดด้วยไหมฮะ
ก็เดี๋ยวผมกำลังมาดูรายละเอียดนะฮะ